งูกินหางศักดิ์สิทธิ์ไหมครับทำไมพระเอามาให้กราบไหว้ก็ปัญญาอ่อนไง สัตว์เดรัจฉานมันจะมาศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง ขนาดเทพเทวายังไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยนับภาษาอะไรกับสัตว์เดรัจฉานพวกมึงเนี่ยมันโดนหลอกไอ้งูกินหางอะไรเนี่ย เพอเจอ ถ้าสังคมประเทศไทยเราไม่มีความเชื่อแบบนี้ สังคมเราจะฉลาดขึ้นจะเจริญขึ้นกว่านี้เยอะ ไม่ใช่ไปนั่งแต่ขอหวยเพราะวันๆไม่มีทำหาอะไรมานั่งแต่นั่งลุ้นหวย มันเลยไปนั่งกราบสัตว์เดรัจฉานไปนั่งกราบงูแดกหางตัวเอง งูโง่ มึงว่างูที่ไหนงูดีๆที่ไหนงูมีปัญญางูฉลาดที่ไหนจะแดกหางตัวเองกูถามหน่อย ฮะมึงแดกขาตัวเองได้เหรอกูถามแค่เนี้ยมึงแดกแขนตัวเองได้เหรอกูถามแค่เนี้ย แล้วงูแดกหางมึงไปไหว้มันเนี่ยนะ งูยังโง่ขนาดนั้นน่ะแดกตัวเองได้มึงคิดดูแล้วกันแล้วมึงจะไปสรรหาอะไรมา มันยังเอาตัวเองรอดจากหาการการแดกตัวเองไม่ได้เลยแล้วมึงจะคิดว่ามันจะให้โชคลาภวาสนามึงยังไงตอบกูหน่อย แดกตัวเองยังแดกได้ยังโง่แดกตัวเองได้มึงคิดดูแล้วกันความปัญญาอ่อนของคนในประเทศอะไปนั่งกราบงู มึงจะไปหาเงินจากงู แล้วมึงบอกว่าเป็นงูกินหางเป็นงานกินงูตัวเองอะไรนะกินไม่มีวันหมดไม่มีวันสิ้นใช่นะไงตายเลยนะแดกไม่มีวันหมดวันสิ้น ตายห่าไปแล้วนะ แล้วมึงก็ไปนั่งกราบนั่งไหว้มันอยู่ได้เนี่ยนะ ประสาท แล้วเนี่ยมึงดูจะมาให้กูด่าได้ยังไงเนี่ยแล้วมึงก็อ้างอะแต่ว่าความเชื่อความเชื่อ ก็ความเชื่อมันปัญญาอ่อนมึงจะไม่ให้กูด่าได้ยังไงมึงจะได้เลิกโง่ ฉลาดสักทีไอ้งูกินหางอะไรเนี่ย ประเทศปัญญาอ่อนเนี่ย กูถามว่าถ้ากูไม่สอนแบบนี้พวกมึงจะว่ายังไงอะ มึงก็จะนั่งโง่งมงายไร้สาระปัญญาอ่อนไปนั่งไหว้ไปนั่งกราบงูแดกหางตัวเองเนี่ยนะ มึงว่าฉลาดหรือโง่นะแดกตัวเองจนตายอะนะ และอีกคนที่ไปนั่งกราบไปนั่งไหว้แกก็เชื่อไปได้เชื่อกันไปได้ยังไง นี่มึงนับถืออะไรกันเนี่ยมึงยังมีสติปัญญาญาณกันอยู่หรือเปล่า บ่วงหน้าคาบาทบ้านบอคอแตกอะไร บ่วงอะไรล่ะ บ่วงรัดคอดิโดนงูหลอกแดกก็น่ะ สัตว์เดรัจฉานมันก็แค่สัตว์เดรัจฉานมันจะมาทำให้มึงรวยได้ยังไงตัวมันเองยังตายยังไม่รอดจากความตายเลยตัวมันเองยังไม่รอดจากการแดกตัวเองให้ตายไปได้มึงจะไปหวังว่ามันจะมาสามารถพึ่งพิงอะไรมึงได้ มันมึงจะไปสามารถพึ่งพิงอะไรมันได้กับไอ้แกงูงูแดกตัวเอง โอ้ยตายมึงถึงขั้นแดกงูตัวงูแดกตัวเองได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว บ่วงหน้าขบาด สมอง